มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน โอนเงินประกันราคาข้าวเกษตรกร แบ่งตามภูมิภาคครับ เรียกได้ว่าใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวสำหรับชาวเกษตรกรสำหรับเงินประกันราคาข้าว ล่าสุดเพจพืชเศรษฐกิจไทย ได้โพสต์ความคืบหน้า ระบุว่าอัปเดตการโอนเงินโครงการประกันรายได้ข้าว หลังจากเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน บอร์ดธกสอนุมัติการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เพิ่มเติมหลังครม.เห็นชอบวงเงินกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท เตรียมโอนในวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ครับ โดยธกส.ได้วางแผนดำเนินการโอนแยกภูมิภาคดังในรูปครับ การโอนเงินประกันรายได้ข้าว งวดที่ สามถึงเจ็ด แบ่งตามภูมิภาค ภาคเหนือโอนพร้อมกันทั้งภาค วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทยอยโอนช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคกลาง โอนพร้อมกันทั้งภาค วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออก โอนพร้อมกันทั้งภาค วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคใต้ โอนพร้อมกันทั้งภาค วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลพืชเศรษฐกิจไทยครับ โดยสามารถเช็คเงินได้ คลิกที่นี่ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ถ้าเงินเข้าระบบจะแจ้งว่าสำเร็จครับ กรอกเลขบัตรประชาชนแล้วกดค้นหาได้เลยครับ อย่างไรก็ตาม ขอให้ได้เงินกันครบทุกคนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ